แสงธรรมชาตินะครับท่านอาจารย์ไม่รู้ว่าจะได้ชัดเจนขนาดไหนยังไง ตัวนี้ก็จะเป็นสีขาว แล้วก็ marking เป็นสีน้ำตาลทองนะครับ จมูกเป็นสีออกช็อกนะครับ อย่างเงี้ยครับนายแบบนะครับนายแบบ เป็นตัวผู้นะครับตัวนี้ขนยาวตัวนี้พ่อคือ
พ่อฮีโร่
ฮีโร่เปล่า พ่อฮีโร่ไทยแลนด์แชมป์ปู่เป็นไทยแลนด์แชมป์นะครับอ่ะหันหน้าด้านข้างให้ดูหน่อยครับเก๋ อันนี้คือด้านข้างนะครับอาจารย์ <laughs> คุณเก๋งงครับคุณเก๋งง
ขออภัยค่ะเบอร์ค่ะ
<laughs> เราว่าทำไมด้านข้างแปลกๆวะ มันเป็นมุมที่เราไม่คุ้นเลยอะ
เอาไว้ อาจารย์
อันนี้ด้านข้างนะครับให้ดู stop เนี่ย <laughs> หัวเราะ เบอร์เดี๋ยวช็อกเข้าโรงพยาบาลอีกรอบ โอเคเดี๋ยวนะครับให้ดูนะครับโอเค อ่ะเอาด้านหลัง อันเนี้ยเขาเรียกว่าด้านหลังจำได้อยู่ว่าเรียนมาอันนี้เขาเรียกด้านหลัง <laughs>
เสียชื่อ
โอเคนะครับอาจารย์ตัวนี้